ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินรั้วหินนะครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงหินรั้วหินนะครับ รวมรากฐานนะครับ สูงที่ 3 เมตรนะครับ ก็ จะเป็นรากฐานลึกที่ 70 นะครับกำแพงนะครับ กันดินนะครับ สูงที่ 50 เซนนะครับ อันนี้แล้วก็ จะเป็นรั้วลอยขึ้นไปที่เมตร 80 นะครับ เป็นกำแพงหินกรีดลายนะครับ อันนี้ก็ที่ เขาชีจันทร์นะครับ อันนี้ อยู่ เข้า โรงเรียนนี่ผู้รู้นะครับ ติดใกล้ๆโรงเรียนผู้รู้นะครับ เส้นวัดยานะครับ เขาชีจันทร์นะครับ อันนี้ ครับอันนี้ก็ล้อมที่1ไร่นะครับ ความยาวทั้งหมด160 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้ ก็ จะเสริมด้วยเหล็กนะครับ DB 20 มิลนะครับ ทุกระยะเมตร20 เซนนะครับ เป็นเหล็กตั้งนะครับ อันนี้ รอบที่นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ มาตรฐานนะครับ ก็อันนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของการเทรากฐานนะครับ เป็นปูนปอร์ตแลนด์นะครับ เป็นปูนแดงนะครับ ก็จะเน้น เรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ อันนี้ ก็อัปเดตให้ดูกันนะครับ วันที่ วันนี้นะครับของวันที่15นะครับ เดือน1นะครับ68นะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหิน ทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับก็อัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ ในการ ทำรั้วทำกำแพงนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะยาวอยู่แถบนี้นะครับ60 เมตรนะครับ ประมาณ60 เมตรนะครับ แถบด้านข้างนะครับ ที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อันนี้ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนูพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานดีงานไวนะครับนึกถึงช่างหนูพัทยานะครับ แข็งแรง 100% นะครับ กดฝากไลค์กดฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ